สวยสวยครับ เหี้ย อ่ะกระจาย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 แยกเลยแยกแยกแยกกระจายแยกกระจายนะกระจายแล้วโฟกัสนะโฟกัสสวย เว้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยเว้ย เอางี้เอางี้เอางี้มามามากลุ่มใหญ่มารวมอยู่อยู่เมืองบนแล้วก็ให้คนอุ้มมาอยู่แถวแถวเขาแถวเมืองบนถ้ามีอะไรค่อยเข้ามากลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ช่วย
แต่ตอนนี้ต้องมีคนขึ้นมาช่วยก่อนบนเขาอะ
ลงไปไหม
เหินลงเหินลงได้น้องเหินลง
เออลงไปเลยแล้วก็ไปกลุ่มใหญ่ไปไปรอที่ข้างล่างปลาข้างล่าง
ฮอมานะฮอมา
เมืองบนเซตหน่อยเซตหน่อย
เฟสนะเฟสนะเฟสนะ
แล้วนะเคสเออทันเพื่อนเหินลงไปเมืองบนแล้วนะ
ทีเองหกทีเอง
กลุ่มใหญ่มานะกลุ่มใหญ่มานะกลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มา
มีตำรวจ
มัน
แท็กมันแท็กปั๊มช่วยผมหน่อยมันปืน
ไอ้กลุ่มใหญ่มามามายังมายังเมืองบน
ถ้าเพื่อนตกถ้าจะเป็นต้องไฟเดี๋ยวผมจะกลางเบรกเอาให้นะเว้ยแล้วก็ฆ่ามันให้ได้
ลงตรงไร่อ่ะ
เพื่อนลงมาตรงไร่ฟักทองนะ ไล่พลิกไล่พลิกที่นี่ไล่พลิกที่นี่
เทรดนะเทรดนะพยายามเทรดเทรดศพเพื่อนนะเทรดเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปนะแล้วที่เหลืออยู่ไฟนะ
ฟังฟังนะพี่เขาแค่ทหาร
มาหน่อยมาหน่อย
เคสไม่ถึงห้านาทีพี่
พวกมันอ่ะ
เฮ้ยเมืองบนมึงมากันยัง
พี่ก็ไปเมืองบนพี่ขยะ
ขยะขยะเล่น
ผมวิ่งอยู่หลังลงไก่นะ
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
ฮัลโหลพี่ตะกลางเบรกเอาให้นะ อี เอ็ม พี ใครปักอ่ะหน้าหน้าซ่อมรถอ่ะ อี เอ็ม พี ใครปัก
เพื่อนเราไฟอยู่เพื่อนเราไฟอยู่
เพื่อนเราไฟอยู่ มันเกิดนะมันเกิดนะ
ป้าปักได้ไหม
พี่เกตพี่ขับพี่เกตพี่ขับพี่ขับ พี่ขับพี่ขับ เอาไงจะให้กูปักไหมจะให้กูปักไหมเมืองบนให้กูปัก
ยังยังไม่ปักยังไม่ปักอย่าเพิ่งปักฟ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ไฟ
ได้ไฟได้ไฟใจเย็น
มันมัน
เราเห็นได้ไหมอ่ะ
เหี้ยวงไม่อย่างเหี้ย
ใกล้เออแล้วเคสผมใกล้เออแล้วเพื่อน
แต่สองแล้วตรงหน้าปั๊มตรงธนาคารอ่ะ
พี่เกตพี่เกตพี่เกตมันไปหลังร้านสอง
ไหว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 
หลังร้านไหนหลังร้านไหน
ไอคนที่ถือศพ
เฮ้ยเป็นร้านเสื้อผ้าสองคนไปร้านเสื้อผ้าสองคน
มันมันแอบไป
ไปช่วยเพื่อนข้างหลังก่อนดิไปช่วยเพื่อนข้างหลังก่อนดิไปช่วยเพื่อนข้างหลัง
ร้านเสื้อผ้านะร้านเสื้อผ้านะข้างหลังนะ
ชนครึ่งหลอดนะ
ยิงกดไว้หน่อย
กันให้กันให้กันให้
มาวิ่งอยู่ในก่อสร้างสองตัว
ฮัลโหลหลังหลังพี่เกตหลังไฟพี่เกตหลังไฟ
มีฮอมานะ
หลังไฟหลังไฟ ไม่ทันละมันมันรอบ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโคมาดาช่วยเพื่อนหน่อย
ผมอยู่ปะ
ว่า โหลจะให้กลางตอนไหนพูดนะเว้ยเบรกเอาอะ
ตามมึงอ่ะแล้วก็ฮอลำนึง
จะให้กลางตอนไหนพูดนะเว้ย
ตัดให้อยู่
มันยังกลางตอนนี้ไม่ได้คนน้อยนะ พวกเราน้อยนะมาอีกดีมาอีกดี
เคสเคส
ไอ้เมฆถึงไหนแล้วเมฆมันอยู่ไหน
จากห้าเมื่อกี้เพื่อน
ไม่มันไปข้างหลังแล้ว
เฮ้ยมันมันมันมาที่พาวพวกมันมาที่พาวสามคน
กดไว้ดิ
ในพาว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 ช่วยเพื่อนในพาวหน่อย
พาวสามคนมาที่น้ำพาว
เจอเคสเจอเคสเจอเคสเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ช่วยเพื่อนก่อนได้ป่ะเพื่อนอยู่บนเขาโคเคนช่วยกันมาก่อนได้ป่ะ
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ช่วยอยู่
ไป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 
ได้ป่ะ
ไอ้ฮอปดันดิฮอป
ได้เราชนะแล้วเว้ย
กูโดน
ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่ มันมาช่วยเพื่อนได้ป่ะข้างบนอ่ะตรงตรงฮออ่ะ
เทไม่ได้รถมันจะพังนะเหมือนรถมันจะพัง
พังแล้วนะ
มันจะพัง
ไหวอยู่นะ
ห่อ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 เฮ้ยมึงได้มึงได้ศพใหม่ห่อห่อเลยห่อห่อยื้อเลยห่อแยกเลย
ผมห่อเยอะอยู่พี่ผมห่อเยอะอยู่สี่นาทีเองเพื่อนเล่นหน่อย
ไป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 ห่อ
อีกสามนาทีเออนะ
ทำได้เว้ยเราทำได้เว้ย
ห่อให้หมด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 แล้วมาอยู่เมืองบนไว้มาอยู่เมืองบนไว้เล่นเมืองบนนะช่วยกันนะ
ฮัลโหลเพื่อนมันมาอีกตรงพาวเพื่อนมาอีกตรงพาวเพื่อนมาอีกตรงพาวเพื่อนมาอีกตรงพาว
อยู่ไหนบอส
มาดาวศพมาดาวศพ
ยิงแล้วยิงแล้ว
สวยเริ่มเออแล้ว
แล้วแล้วบนเขาบนเขาโอเค
แล้ว
สวยสวยครับเฮีย
เคสเดียว
มา
กูเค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 
มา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 
เหลือเคสใครอีกเหลือเคสใครอีกเหลือเคสใครอีก
เคสผมเคสผม
สวย
เฉินอยู่ไหนเฉินอยู่ไหน
ที่ผมอยู่เขาไอ้บ้านลูกกี้บ้านลูกกี้
มันมีเพื่อนโดนอุ้ม
ไม่เป็นไรมันไม่ทันเวลาไม่ทันเวลาไม่ทัน
สวยเพื่อนรอดเพื่อนรอด
เราโดนโดนโดนเวลาทันอยู่นะพี่เกต
ทันอยู่หนึ่งคนอ่ะ
ไอ้ของฉันจะเอ๋ยัง
ไม่ไม่ไม่ของผมก็จะไม่เกินพี่น่าจะไม่เกินน่าจะไม่เกิน
สวยเคสเดียว
สวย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 ไหนตัวไหนบอกว่ามึงจะชนะแล้ววะไอ้เหี้ย
โอเคพี่พี่คิมยื้อ
สวยครับ
ได้เลย
เหี้ย
ไว้เคสนึง
ว่าคนนึงใช่ป่าวะเหลือเคสอีกบ้างเหลือเคส
อุ้มต่ออุ้มต่ออุ้มต่อห่อต่อห่อยื้อห่อยื้อต่อห่อยื้อต่อเลยห่อยื้อต่อเลยห่อยื้อต่อห่อยื้อต่อเลยน้อง
ช่วยพี่คิมก่อน
เออต้องต้องไปถม
ตรงไหนตรงไหนคิมอยู่ไหน
อยู่ไต่ไต่ไต่อยู่เขาโคเคนไต่อยู่เขาโคเคนของผมมีประมาณสาม
คิมเหิน
โอเค
คิมคิมเหินลงมาตรงเมืองบนได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลางเบรกเอา
ใช่ใช่ใช่มามามาตรงนี้มีศพเยอะเลยคิมมาคิมมามามา
เพื่อนอยู่เยอะเพื่อนอยู่เยอะ
ไปประกบคิมหน่อย
ผมกำลังเหินไปผมกำลังเหินไป
ว่าไปประกบคิม
ไปผมไปผมไปพี่
ไอ้พี่พี่พี่ผมผมว่าให้ให้ให้พี่คิมไต่ไปก่อนไหมแล้ว
ไต่ไปก่อนก็ได้ไต่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปเติม
เติมให้
ให้ให้เราเราไล่บัมตำรวจบนเขา
ถูก
ชัวร์ชัวร์กว่าไหมพี่
ผมอยู่ตรงตัดไม้ผมอยู่ตรงตัดไม้มามามาประกบผมหน่อยก็ได้
โอเคพี่ผมผม
ตัดไม้ล้างรถไฟตัดไม้
เบรกเอากับผมพี่
อยู่ใกล้อยู่ใกล้มาก
ไม่แล้วเราของเราเหลือกี่เคสอ่ะ
ไต่เขาเลยพี่
อีกอีกหกนาทีจบแล้ว
เฮ้ยมึงฟังไอ้เฮ้ยมึงมึงมึงฟังถ้าเจอพวกมันมึงก็ห่อให้หมดเลยห่อเลยมึงฆ่าได้ห่อเลยห่อห่อเล่นห่อเล่นเลยให้ตำรวจมันงง
คิมพี่คิมผมถึงแล้วพี่เขาตัดไม้
กิบไอ้ปักได้ปักได้นะตรงเนี้ยปักได้นะฟ้าลงไปปัก
คิมอยู่ไหนคิมอยู่ไหนคิมอยู่ไหน
คิมเข้ามายังคิมเข้ามายังคิมเข้ามาเข้ามา
คิมเหินมาได้นะคิม
คิมเข้ามาคิมเข้ามากำลังกระปักกำลังกระปักมาเลยมาที่เราไฟกัน
เหินลงมาคิม
เหินมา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 
เหินลงมาเหินลงมา
เหินมายังคิมมายังมายัง
ผมอยู่สอนอแล้วสอนอ
ไอ้ตำรวจมาไงอ่ะตำรวจเข้าได้หรอ
พามาฆ่ามันหน่อยพี่มันจะไปพา
คิมอย่าลงรถนะเว้ยมันมีเพื่อนมัน
ตำรวจเข้าได้หรอปักอันนี้แล้วนะ
เบเกาอยู่ตรงไหนเบเกาอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้น
หน้าปั๊มหน้าปั๊ม
สามแยกตอนดุนดิเฮียตรงมาเลยเฮียกูไปต่อเว้ยน้องจะเข้านะผมจะเข้าแล้วผมจะเข้าแล้ว
ไอเฉินไอเฉิน
พวกกูไปต่อไว้ตัด
ต่อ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 ไอต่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 อวันนี้วันอะไรต่อวันนี้วันอะไร
ไหนไหนใครบอกเสียงได้
วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่วันจันทร์อังคาร
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึง
ไอ้ยยาของคิมไหนศพคิมอยู่ไหน
หัวร้อนที่หลังดังกว่าไอ้น้องเอ้ย
มามามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโฟกัสนี้ก่อนโฟกัสนี้ก่อนโฟกัสศพนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยไปตลอดไอ้เหี้ยแต่ว่าทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วเว้ยน้องทำเต็มที่แล้วเว้ยทำเต็มที่แล้วเว้ย ไอ้เหี้ยมึงก็ได้แค่นี้แหละน้อง
เพื่อนระวังหลุดเพื่อนระวัง
เคสหลอก
ของพี่เคสหลอกอยู่ในแหก
สวยเพื่อนสวยสวยสวย
เคสเคสจริงอยู่ในแท็กนะ
คิมคิมเหมือกี่โมงคิมเหมือกี่โมง ฮะ
เอาศพขึ้นรถให้หมดเอาศพขึ้นรถให้หมด
เฮ้ยเอาศพขึ้นรถด้วยเอาศพขึ้นรถด้วย
คิมเออกี่โมงคิมเออกี่โมงเฮ้ยเอาศพขึ้นรถแล้วเดี๋ยวกระจายเคส
ตกตก
เฮ้ยขึ้นรถได้แล้วขึ้นรถได้แล้วเพื่อนขึ้นรถได้แล้วตำรวจมาจ่อเยอะตำรวจมาจ่อเยอะ
เอาศพขึ้นรถเพื่อนเอาศพขึ้นรถเพื่อนศพขึ้นรถ
ยิงมาดิฮอยิงฮอดิ
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
เคสเคสจริงอยู่ที่พี่ต๊อดนะเคสจริงอยู่ที่พี่ต๊อดนะตอนเนี้ย
โอเคโอเค
ล่วงอีกฮอล่วงอีกฮอล่วงอีก
โคตกโคตกพี่โคระเบิดระเบิดระเบิด
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูนะใครที่ถ้าไม่เคสจริงอ่ะทะลุไปเลยทะลุไปตีตำรวจแม่งเลยปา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 ทะลุไอ้รอรอก่อนรอรอวงหมดก่อนมันมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ต๊อดเนี่ยนะเคสพี่ต๊อดเคสจริงนะ
แล้วต๊อดอยู่ไหนอะต๊อดอยู่ไหน
นี่นี่ตรงกลางตรงกลาง
โอเคต๊อดอยู่ตรงกลางไปก่อนนะ
พี่ต๊อดอยู่แท็ก
ยิงตำรวจ
ถือตอดอยู่แท็กเนี่ย
ไม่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 ไอพวกไอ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 พวกไม่ไม่ไม่มีอาวุธอะมึงมึงโคพี่ต๊อดเลยนะโคให้หมดเลยนะ
ฟังฟังฟัง
ว่าใครใครที่อุ้มอยู่อ่ะขับขึ้นเขาพร้อมกันเลย
ฮัลโหลเพื่อนมันมาย่ามาขับขึ้นเขาได้นะเว้ยขับขึ้นเขาได้นะเว้ยตำรวจไม่ได้ดักตำรวจไม่ได้ดักทางนั้น
ขึ้นแล้วนะผมขึ้นแล้วนะ
อ่ะกระจาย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 แยกเลยแยกแยกแยกกระจายแยกกระจายนะกระจายแล้วโฟกัสนะโฟกัสเป็นคนไปนะ เออกี่โมงอ่ะคินคิน
อีกอีกสองนาทีครับอีกสองนาทีอีกสองนาที
ป้ามีอีกลูกหนึ่งปะวะ
เวลาพี่เกี้ยงแล้วว่ะพี่
ชนฮอดิชนฮอดิ
ไม่ไล่ตำรวจไม่ไล่เคสจริงตำรวจไม่ไล่
ไอ้ไอ้ใครใครยังเหลืออีกสิบสิบปะ
ออฟออฟขึ้นเขาไปออฟ
ใครยังเหลืออีกสิบปะ
ไม่มีไม่มีตำรวจไม่มีตำรวจเลย
ขึ้นเขาไปสวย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 เออร้อยเออร้อยเออร้อย
พี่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 ต๊อดพี่
เราดึงตำรวจ
ให้กูตัดให้กูตัดให้เยอะจะหลุดจะหลุดจะหลุด
ขอขอ
เอาเอาขึ้นเขาไปจะหลุดจะหลุดจะหลุดบังให้บังให้บังให้
เออพี่ตอทำได้เว้ยพี่ตอทำได้เว้ย
ได้นะพี่พี่ทุกอย่างอยู่ที่พี่
ไหวไหว
ทุกอย่างอยู่ที่พี่ต๊อด
โอ้แท็กแท็ก
เฮ้ยมึงมึงฆ่าฆ่าตำรวจชนตำรวจให้หมดเลย
ผมไว้ใจ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
หน่อยช่วยอัพหน่อย
เคสเคสเคสจริงอยู่ไหนพูดหน่อยเคสจริงอยู่ไหน
ขึ้นเขามาแล้ว
โอเค
ใช่ปะเนี่ยพี่ขับบอลเลอร์ตามไหน
อยู่ใช่ปะผมลากหออยู่ผมลากหออยู่
ไม่ใช่คันนี้ปะเนี่ยใช่คันนี้ป่ะใช่คนขับป่ะ
ไม่ ตำรวจไล่ออฟหมดเลยไม่ใช่ตำรวจไล่ออฟหมดเลย
ใช่ในเคสเอเคสหรอกกู
ไม่ใครใครเนี่ยที่โดนตำรวจเยอะน่ะ
เอาไปออฟไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปเลยไปเลย
ตำรวจอยู่กดตำรวจอยู่ไอ้พี่เอาพี่กดตำรวจอยู่ออฟกดตำรวจหมดเลยกดตำรวจหมดเลยกดตำรวจหมดเลย
เคสฟังฟังเคสเคสจริงไม่มีตำรวจไล่เลยนะเคสจริงไม่มีตำรวจไล่เลยนะชิวนะเคสจริงไม่มีตำรวจ
สวยเฮียสวยจ้า
อีกหนึ่งนาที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 นะ
กูจัดพี่ตอนี่
แม่งออกไล่พี่
ผมไม่อยากเอาเครดิตนะแต่ว่า อี พี
สวย
สวยเว้ย
เว้ย
เอาหน่อยเอาหน่
เฮ้ย
เจอออฟเดตเจอออฟเอาให้หมดเลยทั้งสอนอออฟเอาให้
พร้อมเล่นแต่ไม่พร้อมแพ้เว้ยพร้อมเล่นแต่ไม่พร้อมแพ้
ใครอ่ะ
ดวงมันดีนะบอกให้ดวงมันดีสัตว์เลย
มันจะฆ่ากูพี่ตันมันจะฆ่ากู
อ่าให้แล้วแล้วแล้วเราไม่ต้องไปบัฟเขาแล้วนะกูกลัวแต้มแต้มติดลบนะพอแล้วนะตอนนี้เข้ารอบแล้วนะนิ่งๆกันเลยนะ
เรื่องพี่รู้เรื่องเจอเจอไหนอะพี่รวมเลยไหม
เออเจอกันน้อง
เจอสภาเลยนะงั้นอ่ะ
ปาปาปาสภาเดี๋ยวปาสภาเดี๋ยว
อะไรพี่
วันนี้วันวันเสาร์ครับไม่ใช่จันทร์อังคาร
วันอาทิตย์ครับพี่ชาย
โหลพี่วันอาทิตย์นะเยี่ยหวัดเสียวจัดจ้า
แต่เขาบอกวันอาทิตย์ไว้เฮียมันเลยมันนิดนึงปะ
วันนี้เรามีแข่งต่อเลยนะ
แข่งต่อนี่ใช่ปะ
วันนี้แข่งกับโอเค
โหแต่เราละเราลากเฮียหรือว่าตำรวจมันโหดปะ
ตำรวจมันโหดพี่แล้วเราก็บวกกับเราแบบไม่ไหวอ่ะ
เฮีย
เราก็น่าจะไล่เฮียอยู่นะพี่พี่พี่เกต แต่วันนี้พอเอาไปสาม
ตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่ง
ไอ้โกรธมันอยากลั่นกูจัดให้มันหน่อยดิไอ้เหี้ย
เอาดิลงเร็ว
เอาดิเอาดิเอาดิตรงเนี้ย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 ดิ
แล้วกำลังไปสภาแม่งชนกูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
มีด่าไม่เลยด่าไม่เลย
ไอ้อย่าบัฟนะอย่าบัฟนะอย่าบัฟนะ ล่วงหอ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 ล่วง
ฮัลโหลพี่ขอแทรกหน่อยดิมีใคร
หนึ่งนาทีจบทุกคนทุกคนหนึ่งนาทีจบหนึ่งนาทีจบหนึ่งนาทีจบ
ว่าไงว่าไง
ใครมีใครห่อเพื่อนเองรอดเคสปะเนี่ย
มีด้วยเหรอ
ถามเห็นเขามาปรึกษา
มีคนมีคน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้ล่อไม่ได้ล่อ
ใครจะห่อเพื่อนตัวเองไม่ได้
ใครห่อเพื่อนตัวเอง
จบแล้วนี่
แต่เขาต้องลบลบแต้มหนึ่งบ้างเพราะว่ามันบั๊กอ่ะหรือว่าไง
พี่
ของเคสเวทของคนลบห้าด้วยพี่
ลบห้าเหรอ
ว่าตัวเองบั๊ก
พี่
ไม่รู้อ่ะพี่แต่ว่าเราชนะคือชนะแล้วเว้ยพี่
ของเขาน่าจะหักสองแต้มป่ะ
เฮ้ยมันด่าผมว่าเราอุ้มไม่เก่งอ่ะ อุ้มไม่เก่งแต่เข้ารอบ
เว้ยอะไรเหี้ยชนะทุกไฟ
ก็บอกมันว่ามันก็ไม่เก่งเหมือนกันไม่ชนะเลยเนี่ย
เขาตำรวจเขาเรียนมามามาลั่นให้เขาหน่อย
พร้อมแข่งแต่ไม่พร้อมแพ้เว้ยกูตายใครวิน
ตำรวจก็ลงเล่นเลยลุยน้องเต็มที่
ซ้อมชั่วโมงเดียวพอชิว
ตำรวจตำรวจก็อยากเล่นมาก
เฮ้ยกูอยากฆ่าคนกูไม่ได้ฆ่าคนเลยเว้ยคนดูกูไม่ได้ฆ่าใครเลยเว้ยกูขอฆ่าหน่อยเว้ย เออขอฆ่าหน่อยเว้ยอีเหี้ยกูยังไม่ฆ่ากันเลยมันจะยิง
มึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนน้องเดี๋ยวกูยิงให้มึงชุบเพื่อนตำรวจ ชุบเลย
พี่เบิร์ดคนนี้เขาโสดนะ
มึงมาชุบ
โสดเหรอครับ
เออกูยิงแล้วกูยิงแล้ว ตำรวจมามึงชุบตำรวจมามึงชุบเดี๋ยวกูยิงน้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตาย
ช่วย ช่วยสตาร์ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายห่วยเอ้ยปัด กูไปแล้วไอ้เหี้ย